สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่องลูกอีสานขาดงทุกทุกท่านนะครับผม สวัสดีปีใหม่ครับผม <coughs> โอ้ยกว่าสิได้มาหาพี่หาน้องครับ ตั้งแต่ปีใหม่มานี่นะครับ เป็นคลิปแรกของปีครับบ่ได้เกิดปัญหาอหย่างหรอกครับ พี่น้องกะพาลูกไปยามยาครับกับพอดีบานี้ก็ได้เป็นอปพลน้ำเพิ่นพร้อมนะครับก็เลยยากครับ แล้วก็มันก็เลยหาลางเที่ยก็ได้รับสายหาลางเที่ยก็สายได้รับสายบ่ได้รับก็อย่าว่ากันเด้อครับพี่น้องเด้อนะครับโอ้ก็มีนกอยู่สองตัวครับมื้อนี้ก็บ่แม่นสองดอกเอานกต่อสองตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้นั่นก็มีเจ้าของอยู่แล้วล่ะครับ ไปแล้วล่ะนะครับพุ่นละอ้ายเพิ่นทางนั่นอยู่นะครับ เอาไปต่อหมานอยู่ครับนี่ได้สองสามตัวแล้วแต่แต่ผมเอาไปต่อเล่นอยู่นี่นะครับถาเพิ่นนะครับรอเพิ่นมาเอาแต่ว่าตัวนี้ยังบ่มีเจ้าของครับ ตัวนี้ยังบ่มีเจ้าของ เป็นนกเสียงกลางหาไงครับพี่น้องนะครับ ขัด มีขัดหนึ่งครับ ตัวนี้ งามครับพี่น้องนะครับ นกตัวใหญ่อีดีนะครับว่ามันนกพิราบเอาโลดปุ่นโอ้ยมันย้อนแสงจังหน่อยครับปุ่นนะเมื่อวานนี่ผมเอาไปลองเบิ่งนะครับโอ้ยว่าแต่บ่ทันได้ลงฮอดกกไม้อยู่นะครับ ขันดีดีเสียงใหญ่ๆม่วนๆจ้ะขันอยู่ลวดมือลวดเว้นแต่ว่ามันบ่มีนกป่ามาเข้าครับเมื่อวานเนี่ยขาใหญ่ๆตัวใหญ่ๆครับ นกตัวนี้ ตัวนั้นก็สิบ่ให้รายละเอียดหลายนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็จองไว้แล้วนะครับมันมีเจ้าของแล้วนะครับเก่งอยู่ครับตัวนี้ก็ได้คือว่าแน่นดีครับวงในแน่นดีอยู่ ลองโทรเข้ามาสอบถามมึงครับพี่น้องนะครับดนๆสิได้พ้อกันครับหาเรื่องนึงกะนึกว่ามันคนสิเที่ยวปีใหม่แล้วสิเบิดเงินเบิดหยังแล้วเอานกมาขายบ่แม่น <laughs> ผมก็ท่าอยู่บัดได้แท้เขาเจ้าก็บ่อึดเงินดอกลูกเขาเจ้าหอบเงินหอบทองมาแต่กรุงเทพหลายเอามาฝากให้หากันครับก็บ่เป็นหยังครับผมเอานกในค่ายผมนี่ล่ะไปเบิ่งซะก่อนนะครับมื้อนี้เดี๋ยวนกค่ายอื่นนะครับหรือว่าค่ายทางใดก็ได้นะครับเดี๋ยวจังคอยติดตามเบิ่งอีกต่อไปนะครับเอามื้อนี้เอาของผมไปเบิ่งซะก่อนย้อนแสงโอ้งามใหญ่ขันไว้คักนะครับลงกองไม้พอทันเลยเมื่อวานนี่ขันก่อนมันได้ยินเสียงนกป่าขันขันก่อนเลยแน่นอนอยู่ถือว่าเกณฑ์ครับครับนี่นกตัวนี้ได้ทุกสถานการณ์ครับพี่น้องนะครับได้ทุกสถานการณ์สองตัวนี่เกณฑ์นะครับเกณฑ์อีดีนกเอามานี่ผมสิมีที่เด็ดไม่เบิ่งนะครับหลายโพดนะครับนกฝึกอยู่นี่มีคนก็มาฝากในค่ายเนี่ยก็ซุ้มพวกเบาออดผู้ใดแน่หมูไอ้สังครับเอามาหลายตัวอยู่นะครับมาแต่ก่อนปีใหม่พูดนะแต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับเอามือนี้ครับนี่เป็นนกเอาไปก็คือต่อได้โลดแล้วครับนี่นกหลายปีแล้วนะครับตัวนี้เป็นของไอ้สังนะครับเป็นนกไอ้สังคือสิจำกันได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะไอ้สังบ่แม่นพ่อใหญ่สังเนี่ยไอ้สังครับสังที่เราไอ้บักโควิดเพิ่นน่ะนะแต่กี้ตัวนี้ก็งามครับพี่น้องนกเพิ่นนะครับลายสอดีนะครับเป็นนกกุ๊กเดียวนี่เสียงดีอยู่ตัวนี้ขันไปแน่คู่โลดขันไปแน่คู่โลดหมอนี่บ่แม่นเฮียกแล้วคู่ดิขันไปเลยสองสามเที่ยแล้วคู่โลดนะครับนกตัวนี้เพิ่นว่าดอกเจ้าของเพิ่นว่านะครับผมก็เลยถามมันว่าราคาเท่าไหร่ล่ะอ้ายเปิดไปหลายมันไหนล่ะตัวนี้ซ้ำซ้ำนี่ใหม่ๆนี่เพิ่นว่าเอาไปเลยน้องโปรโมชั่นพิเศษห้าร้อยบาทครับบ่รวมส่งห้าร้อยบาทนะครับเด้อห้าร้อยบ่รวมส่งนะครับห้าร้อยบาทไม่รวมส่งนะครับเอาอีกตัวหนึ่งครับผม ตัวนี้เป็นของผมเองนะครับ ตัวนี้นกผม นะครับ ตัวนี้นี่เฮียกดีนะครับ เฮียกยุ่งสั้นละแต่ว่าสังเกตหน้าว่าพี่น้องบ่แม่นลูกผสมเด้อ คือผมได้มาแต่ในป่าอีหลีเด้อครับนี่มันเป็นลูกกระทบในป่าน่ะผมคิดว่านะ น่าสิมีส่วนของลูกผสมอยู่แต่ว่าบ่แม่นลูกผสมหรือว่าลูกป้อนนะครับ แล้วแย้มเสียงเสียงขันเสียงอันนี้นี่ก็บ่แม่นออกเสียงไอ้ บ่แม่นเสียงลูกผสมครับ เป็นเสียงป่าแท้ๆเลยล่ะนกตัวนี้นะครับ เอาไปก็คือต่อได้เลยครับตัวนี้ก็ได้นะครับ ผมก็สิเปิดราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทบ่รวมส่งคือกันครับเอาไปโลด ผู้ลางคนก็ว่าเอามันคือขายถูกแต่บ่แม่นฟักใส่จานมาบ่ บ่แม่นครับบ่มีตำหนิครับพี่น้องมีตำหนิตีแน่ก็มองว่ามันถูกนี่ล่ะ ครับ มองตีมองตำหนินี่คือตีว่ามันถูกล่ะ ครับผู้ลางคนก็มึงฟักใส่จานมาบ่มึงเอานกตายยืนมาขายบ่มึงคือขายถูกแต่บัดนี้ว่าบ่แม่นนะครับเด้อนะครับนกดีๆนี่แหละครับบ่มีตำหนิจักเม็ดนะครับ ก็อยากให้พี่ให้น้องได้นะครับแบ่งกันปันกันไปไปเล่น นะครับ ราคาถูกๆเหมาสองก็ได้ครับนี่สองตัวเนี่ยครับแม่นทั้งรวมส่งรวมอย่างแล้วก็สิอยู่ประมาณสิบห้าร้อยครับ พร้อมส่งทั้งสองตัวนะครับเบาเลี้ยงนกสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้นี่หลังไมค์ก็แล้วกันนะครับถ้าพี่น้องสนใจนะครับบักเสียงใหญ่นี่กลางให้ใหญ่นี่ หลังไมค์ก็แล้วกันครับ เดี๋ยวยังคุยกันหลังไมค์ครับตัวนี้ มันมีหลายตัวอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าผมบ่ได้อันยกลงมาซื้อเด้ มันมีหลายอยู่เด้พุ่นนกไว้ใหญ่ไว้อยู่น้ำก็ไม้อ้อมเฮียนอยู่หลายอยู่อันเนาะ ตัวนี้มันไปบ่ทันได้ครับแต่ว่านกงามงาม แต่ว่ามันเป็นดินดินก็มู นกอายุบ่ทันดีๆครับบ่ทันได้ดีซ้ำสองตัวนั่น เอาเดี๋ยวผมสิให้เบิ่งกัน แต่ว่างามงามโอ้ยมาดิ้นกัน นี่แหละครับนกป่ามันก็เป็นนิสัยจังซี่ล่ะนกป่า มันบ่คือจังลูกผสมเขาเจ้า เบิ่งลายโลดพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกายใจเด้อั่น พู้น คันอยากได้เอาผมก็สิให้คือกันเด้อครับตัวนี้แต่ว่าผมบอกแล้วว่าเอาไปฝึกบ่คันได้เด้อมันดิ้นอยู่ นะครับ มันดิ้นอยู่ พู้นโอ้ย งามอีหลีครับนกตัวนี้ แต่ว่ากะ กะขันดีเด้ดินดินจังซี่ก็ได้ แต่ว่าเว้าพื้นนี่ก็บ่คันได้ซ้ำสองตัวนั่นดอกนะครับ เอาผมก็สิเฮ็ด เอาสิโลดบ่ได้เปรียบบ่เสียเปรียบกันก็เอาไปราคาซ้ำกันโลดพี่น้องไป ห้าร้อยครับบ่รวมส่งนะครับ คันอยากได้ก็บ่ได้ยากยังเม็ดบ่ได้ขัดครับ ถือตำรามัดนกตัวนี้นะครับ ที่แต่มัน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 บ่คันได้นิ่งซื่อๆนะครับ บ่ทันได้นิ่งพูดน่ะ โอ้ยหามาใส่พี่น้อง นะครับปลาแท้ๆปลา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บักดินต่ำๆนี่ล่ะ มีหลายตัวครับพี่น้องมีหลายตัวอยู่ นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจังเบิ่งนะครับเดี๋ยวกันถ้ามีผู้ใดอยากเบิ่งนกฝึกจังซี่ก็ มีอยู่ประมาณห้าหกตัวครับ ห้าหกตัวหรือเจ็ดตัวนี่ล่ะเดี๋ยวนี้ครับตัวพร้อมว่าสิ สินิ่งกว่านี้แล้วก็มีครับนี่คือจังซุ่มสองตัวนั่นก็ ก็มีครับตัวนี้ก็ถือว่าบ่ทันได้นิ่ง นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ากันอยากเบิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาลองเบิ่งครับว่าลองคอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวผมสิหานก อยากได้แบบใดก็ คอมเมนต์เข้ามาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิหามาลงให้เบิ่ง นะครับนี่แซมพะเนียดไว้ว่าสิไปแล้วครับเดี๋ยวนี้ นี่ล่ะว่าสิเอาเพิ่นนี่ล่ะไป นะครับนี่ เพิ่นนั่นสิพักมันซะเกินนะครับต่อดูนะครับมาออกดู ไปเที่ยวเจ้าของเพิ่นว่าให้ส่งมื้อใดมันก็สิจังสิบ่มีไนะครับตัวนั้น หาเพิ่นว่ามอๆไอ้จ้อๆมอๆนี่ นะครับเอาเป็นจังไหนนั่นสนใจมักตัวใดก็โทรมาถามเบิ่งพี่น้องนะครับซุ้มนี่ห้าร้อยครับสามตัวนี่ ห้าร้อยห้าร้อยนะครับ สามตัวนี่ก็สิอยู่ สองพันพร้อมส่งครับนี่สามตัวถ้าแม่นเอาซุ้มนี่มันเถอะ สามตัวก็สองพันพร้อมส่ง แต่ว่าตัวนี้คุยกันหลังไมค์ครับพี่น้องนะครับโอเคครับพี่น้องสวัสดีปีใหม่ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม